ไก่ฟ้า
ห้องมากินลูก
ตบมือ
ห้องมากินไปอยู่ใกล้ๆหันห้องมันมากิน
อันนี้นกยูงว่าอย่างเนี้ย
นกยูงจ้ะ
แม่ใส่หูเป็นสักอักคณะ
แต่ว่ามันลำแพงจะได้อ่ะ มันลำแพงจะได้
ใกล้ๆแหมหน่อย มาหันนกยูง
คณะคณะกับนี่อ่ะพอไปตั้งกล้องไหมนะ
หนึ่งสอง เค
ก้อย
อันนี้ก็อีนี้นี่อืมจะได้ผัวซ้ายจะได้เมียซ้ายเขาให้เป็นกี้กันนี่
เฮ้ย
กินเยอะๆนะ
มันมี มันมีสองคนป้าแม่เนี่ย อันนี้ อันนี้สองคนพ่อแม่ ไม่เกี่ยวสองคนก่อน
คณะพอเนี้ยเอาไปพอหน้าไม่ทองเนี่ย